สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้สามโมงกว่าเกือบสี่โมงเช้าลีตื่นสายค่ะ ตื่นมาพร้อมกับสายฝนเสียงฝนหยดจากหลังคาค่ะทุกคน อากาศดีมา สี่ห้า วัน วันนี้ก็มืดครึ้มอึมครึมอีกแล้วค่ะ ฝนตกปล่อยๆ วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง งานนี้เสกก็มาค่ะ พี่เสกมาเองนะคะงานนี้ เนี่ยเมื่อวานเนี้ยลีกับแฟนอ่ะช่วยกันทำความสะอาดระเบียง ช่วยกันทำความสะอาดระเบียง คิดว่าอากาศมันร้อนแล้ว หน้าร้อนแล้ว ที่ไหนได้ทุกคนมันตกอีกแล้วค่ะ ลีก็เอาโต๊ะเอาเตียงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงซัมเมอร์เนาะออกมา ดู ฝนดันตกอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ระเบียงลีเมื่อวานเนี้ย ก่อนที่ลีจะทำความสะอาดระเบียงลีก็จะขูดสีเก่าเนี่ย ถ้าคนที่อยู่นอร์เวย์จะรู้นะ สีเก่าๆพวกนี้ค่ะ อาพอนานๆไปสีมันจะลอก เราก็จะขูดสีเก่าออก แล้วก็ทาสีใหม่ ลีทำทั้งหมดเลยค่ะ ที่เห็นว้าวๆแหว่งๆอะค่ะ ลีต้องขูดสีเก่าออกก่อน ก่อนที่จะลงสีใหม่นะคะ คนที่นอร์เวย์จะรู้ค่ะว่าเราต้องทาสีตลอดเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้อากาศอย่างที่บอกที่ลีถ่ายให้ดูเนาะ ฝนตกค่ะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือสนามหญ้ามันจะได้จะได้เขียวเร็วๆ เพราะว่าถ้าเกิดแดดมันออกเลยเนี่ย ร้อนจัดๆเนี่ย ก่อนที่หญ้าที่สนามมันจะโตมันก็จะตายก่อนนะ มันมีอยู่ปีหนึ่งที่แบบเออปี สองพันสิบแปด มั้งสนามหญ้านี่ก็คือเออเป็นสีเหลืองแบบเป็น เป็นหญ้าแห้งเลยอ่ะ ก็ ก็ตกมาก็ดีเหมือนกันค่ะ อากาศจะได้ชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึง ก็เดี๋ยววันนี้ลีจะมาเล่าเรื่องอ่า อ่า จะเล่าเรื่องความอ่า ความอะไรดีล่ะ ความลับของตัวเอง เออ ก็ไม่เชิงลับละค่ะ เรื่อง เรื่องแบบความรักแบบไม่ลับ เออ เดี๋ยวมารับฟังกันเลยค่ะทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะทุกคน กิจวัตรประจำวันตื่นมาปุ๊บเนี่ย ก็คือกาแฟอันดับแรก หลายๆคนที่ผู้หญิงไทยที่อยู่นอร์เวย์ค่ะ สมัยอยู่เมืองไทยเนี่ย ก็คงไม่ค่อยได้กินกาแฟเหมือนลีนั่นแหละ ก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องกินกาแฟ ถ้ากินก็กินกาแฟเย็นเนาะ แต่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะ ไม่รู้มันเป็นไรมันต้องกินขาดไม่ได้ เดี๋ยวนี้ลี รักษาสุขภาพนิดนึงนะ <laughs> กินน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดง มันแดงหรือสีน้ำตาลก็ไม่รู้อะ เมื่อก่อนนี่กินแต่น้ำตาลลีกินน้ำตาลเยอะมากเดี๋ยวนี้ต้องกินอะไรที่มันเป็นประโยชน์วันนี้ใส่แล้วค่ะเดี๋ยวมาชงกาแฟกันค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่าทำไมเกือบจะได้เป็นสะใภ้สวีเดนก่อนจะมาเป็นสะใภ้นอร์เวย์เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี สองพันห้า ค่ะปี สองพันห้า เอาเป็นปีคริสตศักราชเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่เราพูดปีคศมากกว่าพศพศ ปีอะไรก็จำไม่ได้แล้วขี้เกียจบวกลบลบคูณหาร ก็ปี ปี สองพันห้า ค่ะลีเริ่มรู้จักกับแฟนคนนอร์เวย์เนี่ย ปี สองพันห้า ค่ะ ปี สองพันห้า เนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่ควบปี สองพันหก แล้วกันเขาก็ไปมาหาสู่หลังจากที่รู้จักกันเนี่ยประมาณเขาไปหาลีสามครั้งเนอะที่เมืองไทยพอปี สองพันหก เนี่ย ก็วางแผนแล้วว่าจะแต่งงานลีแต่งงานประมาณปลายปลายปีนะปลายปลายปี สองพันหก ก่อนมาไอ้กลางกลางปี สองพันหก ค่ะก่อนมาก่อนมาอ่านอร์เวย์ต้นปี สองพันเจ็ด ประมาณต้นปี สองพันหก เนี่ยค่ะลีก็ อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านก็รอรอให้เขาไปแต่งงานหาฤกษ์หายามรอให้เขาแต่งงานแล้วก็คบกันเป็นเพื่อนกันประมาณหนึ่งปีนั่นแหละค่ะช่วงที่ลีอยู่บ้านเนี่ยค่ะ <coughs> ถ้าใคร ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าลีนะที่ลีทำว่าเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ สองสาม เดือนนี่เองที่กิจการของ ครอบครัวลีทำกิจการอะไรก็จะรู้นะคะเพราะว่า คือครอบครัวลีทำกิจการกิจการเกี่ยวกับรีสอร์ทเล็กๆนะคะอยู่ที่เขาใหญ่แล้วคราวนี้ช่วงที่ลีรอแฟนคนนอร์เวย์ที่จะไปแต่งงานเนี่ย ก็จะมีแขกเขามาพักที่ <laughs> แขกเขามาพักที่รีสอร์ทที่ลีทำอยู่ แล้วคนนี้เขาก็เป็นคน สวีเดนค่ะเขาเป็นนักถ่ายภาพแล้วก็เขียนหนังสืออะไรเนี่ยลีก็ไม่รู้เขาก็ไปพักคนเดียวนะคะเขาไปพักคนเดียวเขาบอกเขาชอบเมืองไทยเขาชอบเที่ยวแบบป่าเขาแล้วบ้านเลียก็จะอยู่ที่เขาใหญ่ก็จะเป็นธรรมชาติเขาชอบถ่ายรูปนกรูปอะไรพวกนี้เกี่ยวกับธรรมชาติเนาะเขาก็ไปพักประมาณเกือบอาทิตย์ค่ะไปพักที่รีสอร์ทลีก็ ตอนนั้นลีก็อยู่บ้านนี่ค่ะช่วยครอบครัวรอที่จะมานอร์เวย์ค่ะ แล้วคราวนี้เออเขาก็พูดคุยกับเราเนาะคือคือเข้าใจไหมผู้หญิงไทยอ่ะ ก็คืออ่า จะเรียกว่าอะไรล่ะ popular popular เหรอเขาเรียกว่าเออ ชาวอ่าสแกนดิเนเวียนะคะเขาจะชอบไปแต่งกับผู้หญิงไทยไม่ว่าสวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์อะไรพวกเนี้ย นอร์เวย์พวกเนี้ยเขาจะชอบไปแต่งกับหญิงไทยนะคะมาอยู่ที่นี่ แล้วคราวนี้ เขาก็เชิงจีบนะเราก็ไม่ได้ว่าเราเอออืมหลงตัวเองนะไม่ใช่ค่ะนิดหน่อยก็เขา <laughs> เขาเออ ก็พูดคุยเนาะพูดแบบเออเรารู้อะค่ะคือคือสัญชาตญาณผู้หญิงเราอะ เรารู้ใช่ไหมว่าใครเออพูดแบบ พูดแบบ เอ่อหมาหยอกไก่ใช่ไหมหยอดเล็กหยอดน้อย ก็ เออ คราวเนี้ยเออลีก็ไปเสิร์ฟอาหารเช้านะคะเพราะว่าเพราะว่าเราทำร้านอาหารเล็กๆด้วยแล้วก็เขามาพักเนี่ยแขกเนี่ยก็จะมีอาหารเช้าลีก็จะไปเสิร์ฟอาหารเช้าให้เขาที่บ้านที่บ้านอะไรเงี้ยบางครั้งเขาก็จะออกมากินที่ร้านอาหารบางครั้งเขาก็จะกินที่ที่ห้องพักอะไรเงี้ยก็ไปเสิร์ฟเขาก็ถามเขาคือถามสารทุกข์สุขดิบถามแบบเออแบบ คือเหมือนไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเราหลงตัวเองไปมั้งเวลาเขาถามเขาจะเออเธอเป็นโสดไหมอะไรเงี้ยเออเขาถามแบบนี้เนาะเราก็เออมาถามทำไมคือคือไม่รู้จักกันสักหน่อยมาถามว่าโสดเหรออะไรเงี้ยเออก็หลงตัวเองนิดนึงอะเนาะ นั่นแหละค่ะแล้วตอนเนี้ยเขาเหมารถค่ะเขาเหมารถอ่าขึ้นเขาใหญ่แล้วที่บ้านลีก็จะมีรถรถปิกอัพที่ใช้สำหรับส่งของรับแขกอะไรพวกเนี้ย ลีก็ทำหน้าที่นั้นตอนนั้นลีทำหน้าที่นั้นพ่อลีก็แก่แล้วเนาะเขาก็เออก็เหนื่อยลีก็อาสาไปเองเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาหล่อค่ะเขาหล่อช่วงนั้นคือช่วงนั้นเนี่ยลีเป็นโมลาค่ะนางโมลาค่ะ ก็ ก็ขับรถขึ้นเขาไปกับเขาเขาก็เออจ่ายค่าค่ารถให้นะเพราะว่าคือนักท่องเที่ยวคือด่านขึ้นเขาใหญ่ค่าค่ารถแพงมากโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยแพงมากแต่เขาก็จ่ายเองนะเขาจ่ายให้เราด้วยค่ารถค่าอะไรเงี้ยเขาเออเขาก็พาเราเขาก็ไม่ให้รีรออยู่ในรถนะเพราะปกติถ้าพาแขกขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งรอในรถแล้วก็ปล่อยแขกไปนัดว่าเออแขกจะกลับเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ชวนลีไปด้วยนะซื้อถุงถุงเท้าถุงน่องที่กันตัวทากซื้อให้แล้วก็พาลีไปเหมือนเพื่อนกันก็พูดคุยถูกคอกันในใจนะตอนนั้นน่ะลีมีแฟนอยู่แล้วคือความเข้าใจไหมคือ คืออ่าลีเป็นโรคแพ้ความหล่อค่ะแฟน <laughs> แฟนหล่อแฟนลีไม่หล่อเท่าคนสวีเดนนะนี่คือ ความตอแหลออกแล้วค่ะเริ่มเริ่มออกลายแล้วค่ะก็คือเขาเขาหล่อนะเออสูงนายแบบเป็นหละสูงยาวเข่าดีค่ะ ก็ ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วคราวเนี้ย นั่งรถมาเงี้ยลีเขาก็ชวนคุยนู่นคุยนี่เนาะเราก็เลยคุยลีก็เลยคุยไปว่าลีอ่ะตอนนี้มีแฟนคนนอร์เวย์นะเขาก็แบบทำเหมือนตกใจเหมือนนี่ก็คืออะไรประเทศเพื่อนบ้านเขาใช่ไหมล่ะเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอ อ้าวเหรออะไรเงี้ยเขาก็เออดูแบบเออเราก็เออทำไมเจอกันช้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ก็นะเราเออเนาะเข้าใจนะคะผู้หญิงโสดเออ ก็ ก็คือเขาก็คุยนะว่าเออ เขาก็คุยนะว่าเออเนี่ยผู้ชายสวีเดนน่ะดีกว่านะดีกว่าผู้ชายนอร์เวย์อีกอย่างงู้นอย่างนี้เนาะก็คุยเล่นคุยหัวกันไปเนาะจนวันสุดท้ายค่ะทุกคน เอ่อลี ก็ไปส่งเขาค่ะที่ที่สถานีรถบัสที่อำเภอปากช่องเขาเข้ากรุงเทพค่ะเขาจะกลับไปต่อที่ไหนไม่รู้ก็คือลีขับรถไปส่งเขาที่สถานีรถบัสค่ะทุกคนเขาขอแบบถ้าเป็นที่นี่เขาก็เรียกเออขอ klem หน่อยก็คือขอแบบเออ bye bye อะไรเงี้ยคือเขาให้ที่อยู่ลีค่ะเขาให้ number ไอเขาให้ที่อยู่ลีแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ที่สวีเดนค่ะแล้วเขาบอกว่า เขาบอกกับลีว่า ถ้าไปอยู่ที่นอร์เวย์คือลีบอกแล้วนะลีรอแฟนคนนอร์เวย์จะมาแต่งงานแล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์ลีก็เล่าเปิดอกให้เขาฟังเนาะเขาก็ให้ที่อยู่อะไรเงี้ยเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนที่สวีเดนนะเขาบอกว่าถ้ามาอยู่ที่นอร์เวย์แล้วไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรโทรหาเขาอุ้ยลีก็แบบเออเราก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะเราก็ไม่มีใครที่นอร์เวย์เนาะก็หลังจากนั้นคือคือคือคลิปเก่านู้นที่ลีบอกว่าอยู่กับแฟนคนนอร์เวย์ไม่ถึงปีแล้วเลิกแล้วเราทิ้งเราไปเราก็นึกถึงผู้ชายคนนี้ทันทีแต่ว่าลีก็ไม่โทรหาเขาค่ะคือลีไม่โทรหาเขา ลีก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะลีลีพอดีลีมาอยู่นอร์เวย์ลีมีการมีงานทำแล้วมีอะไรแล้วเนาะมีน้องหมาด้วยแล้วถ้าเกิดลีคบกับคนโทรไปหาคนสวีเดนเนี่ยมันก็ผ่านไปแค่ปีกว่าเนาะที่เราเจอกันอะไรเงี้ยหลังจากที่เราเจอคนสวีเดนลีก็มาอยู่ที่นอร์เวย์เลยนะผ่านไปแค่ปีกว่าเขาก็คงไม่ลืมลี คือเขาให้ที่อยู่ลีไม่ลืมลี เออนั่นแหละลีก็ไม่ได้นึกถึงเขาเลยค่ะตรงนั้นถ้าเออก็นึกถึงอะนะแต่ว่าลีกลัวว่าเออถ้าเกิดยังติดต่อกับคนสวีเดนนะคนนั้นอะ ลีจะต้องย้ายไปอยู่สวีเดนแล้วลีมีงานทำที่นอร์เวย์แล้วงานดีๆอย่างเงี้ยเออลีก็เลยไม่โทรค่ะตอนนั้นก็ไม่โทรอยู่คนเดียวมาตลอดจนเจอแฟนคนนอร์เวย์คนใหม่ที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันก็ก็โอเคเลยค่ะคือคิดถูกแล้วคิดถูกแล้วที่เราไม่โทรติดต่อหาผู้ชายสวีเดนคนนั้นนะลีก็ได้แฟนคนนี้ที่อยู่ด้วยกันนี้ดีมากนะดีมากเลย ก็เนี่ยค่ะคือคือเวลานั้นน่ะ คือความรู้สึกอะเราอะ ยังเป็นโสดใช่ไหมเรามีสิทธิ์เลือกแต่ว่า เสียดายที่เราเออคือ คือยังไงล่ะคือบอกไม่ถูกอะเข้าใจไหมคือ หญิงโมลาหญิงสองใจ <laughs> คือ แม่บอกกับเราว่าเออลูกฉันเนี่ยมันบ้าฝรั่งไปแล้วมันอาการหนักแล้วแม่พูดอย่างนี้เลยนะเออลูกฉันมันบ้าฝรั่งพูดกับเพื่อนบ้านน่ะลีก็เออก็ตลกดีนะมันก็จริงอ่ะคือลีเคยพูดกับครอบครัวตอนที่ลีแต่งงานเนี่ยลีอยู่เป็นโสดจนอายุสามสิบสองปีนะคะลีบอกกับครอบครัวลีถ้าไม่ได้ผัวฝรั่งจะไม่แต่งงาน นี่คือความตั้งใจ ความใฝ่ฝันของลีนะ ก็สมใจอยากแล้วค่ะ สมใจอยาก ก็เนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะลีมาเล่าสนุกๆให้ฟังเกือบจะได้เป็นสะใภ้อ่าสวีเดนนะ ถ้าเกิดเจอเขาก่อนกับแฟนคนนอร์เวย์นะลีว่าลีก็คงไปอยู่สวีเดนแล้วล่ะค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ทุกวันนี้อยู่ตรงนี้ ก็ฝากเอาเรื่องแบบเออเรื่องราวความลับในในใจของตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ใครเก <coughs> ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ เป็นความรักที่ไม่ใช่กว่า คือเรารักคนนอร์เวย์ก่อน เราเจอคนนอร์เวย์ก่อน คนสวีเดนเนี่ยเราไม่ได้รัก แล้วว่าเราหลงมากกว่า หลงในรูปรูปร่าง รูปพรรณเขาเรียกว่าอะไร รูปร่างภายนอกเนาะ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ อย่าทำตามค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ